สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ฝนเอา ขาเห็ดมาทิ้งนะคะ เอามาคืนป่านะคะทุกคน แล้วก็จะมีอ่า คั่วเห็ดนะคะ อ่า เอ้ยไม่ใช่คั่วเห็ดคั่วพริกนะคะ มี ตูดพริกที่เราเด็ดออกซื้อซื้อพริกมาสองกิโลนะคะทุกคน เราก็เลยเด็ดใส่รวมมา มันละลายในป่าได้นะคะทุกคน แล้วก็จะเก็บเห็ดเอาไปแกงสักหม้อน้อยๆนะคะทุกคน เดิน จะเดินเลาะหาเก็บเห็ดสักหน่อยนึงนะคะทุกคน นี่ค่ะ เห็ดเหลือง วันนี้เดี๋ยวจะตัดขาไปเลย นะคะ เอาซื้อหน่อไม้มานะคะ แขนงหน่อไม้เป็นแพ็คนะคะ เดี๋ยวจะเอามาแกงใส่รวมกัน อยากได้เห็ดผึ้ง แต่ว่าเห็ดเหลืองถ้าเจอก็เอาเก็บไปเถอะ นี่ นี่ ดอกแรก อุ้ย โอ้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  โอ้ย ขา ขาโดนหนอนเจาะ อืม นี่แหละเนาะมันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ มันเพิ่งฝนตกไงทุกคน นี่ ขามันเป็นแมง เออ ได้อยู่ เจาะเจาะโอ้ย <laughs> โอ้ ว่าจะได้อยู่นี่ ได้อยู่น้อยนึง เอาแล้ววะ <laughs> อันนี้ดอกหนึ่ง แต่ว่าแก่แล้ว นี่เด้ ปังด ขาวจั๊วะเลยทุกคน ตัดขาก่อน โอ้โห ลำบากมากเลย ขากล้องไม่ได้เอามา นี่ อ่อนช้อยเลยทุกคน นี่อีกดอกหนึ่งทุกคน จะได้ถึงสิบดอกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย คนดู สวยอยู่เด้อ เห็นว่าก็เนาะ นี่ แคนเทเลนจ้ะ เขาบอกว่ามาเก็บเอาไปกินนะเนี่ย รอบนี้ไม่ได้ขายจ้ะ นี่ วันนี้ตัดขาไปเลย เอาไปกินนะจ๊ะทุกคน เนี่ยทุกคน ได้ขา อืม ดอกนี้อาจจะได้ โอ้ย ได้แต่ขาทุกคน แต่มีอีกดอกหนึ่งแก่ยังไม่รู้อันนู้น ไม่ได้แล้วอันเนี้ย เกินพิกัดละอันเนี้ย เดี๋ยวตัดขาก่อน นี่จ้ะ ดูสิ เวลาเก็บขายมันมาเจอเนาะดอกใหญ่ๆอย่างนี้นะ อึ๊บ เราก็ไม่ได้มาตรงนี้ด้วยแหละ <laughs> อย่าไปโทษ โทษไปทั่ว ตาย เน่า แห้ง มันแล้งทุกคน ปีนี้แล้งมาก ทุกคนดูเห็ดผึ้งที่เราอยากได้ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว หม้อนี้ก็จะได้แต่เห็ดเหลืองซะละมั้ง <laughs> ดูสิ ที่ถอนกองไม่ใช่อะไรหรอกจะตัดขาค่ะทุกคน เพราะว่า เนี่ยเก็บมาตัดขานะคะ ดู ยังไงกันเนี่ยทุกคน ได้แต่เห็ดเหลือง ดูสิ ฉันอยากได้เห็ดผึ้ง อึบ มาโซนนี้แน่กะว่าจะได้เห็ดผึ้งนะทุกคน แต่ว่าเจอแต่เห็ดเหลืองแล้วก็เห็ดผึ้งก็เจอนะ แต่มันแก่ทุกคนจ๋า โอ้ยไม่ได้ <laughs> หัวก็นิ่มแล้วเนี่ย กดลงไปก็บุ๋มละ ไม่ต้องเก็บเข้ามาละ โอ้อันนี้แข็งได้ได้ นี่ทุกคนขาแน่นปึ๊ก ไม่ได้ตัดขานะคะทุกคนไม่ได้เอาขากล้องมา มันตัดยาก ขากล้องไม่ได้เอามา มันก็เลยแบบว่าตั้งกล้องไม่ได้อะทุกคนจ๋า เรากะว่ามาเก็บนิดๆหน่อยๆ เอาไปแกงแค่นั้นเอง อุปกรณ์อะไรก็ไม่ได้เอามา เอาตะกร้ามาใบเดียว ทุกคนดูสิ <laughs> สงสัยจะได้แกงเห็ดเหลืองเต็มหม้อของงานนี้แหละ นี่อีกดอกนึง เห็ดผึ้งเยอะนะ แต่มันแก่ เรามาไม่ทัน สวยเนาะ ทุกคน ไม่ใช่อื้อหือตรงนี้นะ ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวกัน <laughs> อึบ นี่ มองมาสวยสวย เขาขึ้นเป็นกลุ่มมันก็เลยสวย อึ๊บ นี่ คุณสาเป็นคนเจอ อึบ นี่ ทุกคน <laughs> อาจจะได้ขา อืม อาจจะได้ขามันนะคะทุกคน
The small one should be okay.
อันนี้เหรอ
Yeah.
เออ <laughs> อันนี้ได้ มันก็สตรองอยู่นะ
Mm.
อาจจะได้ขา ฮึบ <laughs> ได้ขา ดอกหนึ่ง ดอกนี้ ได้ทั้งดอกแน่ๆ คิดว่า ก็อยากตัดให้ดูนะทุกคน <laughs> แต่มันก็ตั้งกล้องยากๆ ได้นะทุกคน มันได้นะ สวย ดอกนี้โอเคอยู่ <laughs> ขาวจั๊วเลย ดอกเนี้ย เดี๋ยวดูขาก่อนนะ โอ้ ขาได้อยู่ ขาโอเค ขาไม่มีหนอนเลยทุกคน โคโค่ เดี๋ยวดูหมวกก่อนนะ อ่ะ หมวกได้นะ ไม่มีแมง ทุกคน เอารังผึ้งออกได้อยู่ เดี๋ยวไปออกที่บ้าน โคโค่ดื้ออีกแล้ว ดื้ออีกแล้ว ขี้โกงอีกแล้ว เขาอยากเดิน นี่ทุกคน เราจะทิ้งแถวนี้แหละ เพราะว่าแถวนี้มันก็จะลึกหน่อยนะทุกคน นี่ เป็นแอ่งอย่างเงี้ย น่าจะชื้นดีนะคะทุกคน ไม่ใช่ มีพริกด้วยนะ <laughs> ถ้าพริกมาเกิดในนี้ก็โห สุดยอด เจอเห็ดมะนาว เราเอาถุงมาแยกใส่ โอ้ย อันนี้ค่อนข้างจะแก่ เราเอาดอกที่อ่อนๆไป มันต้องแยก ถ้าไม่แยกแล้วมันจะสกปรก เพราะหัวมันเหนียวมากเลยเนี่ย เป็นวุ้นเลย นี่อีกดอกนึง อ้าว แก่ละ เราก็ตัดขาเราก็ไม่ได้ดูเลยเนาะ <laughs> นี่อีก เห็ดเหลืองคือได้เยอะมากเลยนะทุกคน <laughs> เกินหม้อแล้วแหละ เห็ดมะนาว เอาไปแกงรวมๆกันหลายๆอย่าง เอาอันนี้ไม่ได้แล้วล่ะ พี่อ้วน โอ้โห พี่อ้วน พี่อ้วน เอา ได้เห็ดเหลือง เดี๋ยวกองไว้ก่อน อึ๊บ ได้เห็ดเหลือง เห็ดอะไรก็เก็บไปเถอะ ไปแกงรวมๆกันทุกคน เดี๋ยวสิแกงให้เบิ้ง สูตรใครสูตรมันเนาะ อืม อันนี้ได้ไหม ได้ อู้ เราไปกินเอง เลือกเอานะจ๊ะ เก็บกองไว้ตัดขา นี่ เดี๋ยวก่อนนะ ทีแรกนึกว่าพี่อ้วน <laughs> พอจับไปเอ้าไม่ใช่ เห็ดมะนาว <laughs> ดูสิเนี่ยพี่อ้วนของแท้แต่มันขึ้นลาไปแล้วทุกคน เจอเยอะมากเลยนะทุกคน แต่มันแก่หมด นี่อันนี้ได้ไหมได้อยู่ เราต้องมาให้มันไวกว่านี้แหละถึงจะได้เยอะ นี่ พี่อ้วน โห สุดยอด ดอกนี้สวยสวย สองดอกนะคะทุกคน แต่ว่าดอกเนี้ยไม่ได้แล้ว มันล้มอยู่แล้วนะ ดอกนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำมันล้มนะ <laughs> เอาเกือบไม่ได้อยู่เหมือนกันแหละดอกนี้ก็ ได้ แข็งปึ๊กเลย อืม อุ้ย ไม่ได้ซ้ำ ไม่ได้เด้ ดอกนี้เป็นไงมั่ง ได้อยู่ แต่ขาโดนกินไปเยอะอยู่นะเนี่ย ดอกสุดท้ายของวันนี้นะคะทุกคน <laughs> นี่ ได้แล้ว ได้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปแกงเห็ดกันเนาะ นี่เห็ดผึ้ง ตัดขา นี่เห็ดมะนาว วันนี้น่าจะเย็นละ ไป ไปแกงเห็ดกันเด้อ